สวัสดีค่ะ หมอปุญญาณบารมีนะคะ หมอปุญญาณบารมีสักลายมือเศรษฐี แล้วก็วันนี้นะคะ หมอปุญก็มี สิ่งดีๆมาแนะนำนะคะ สำหรับใครท่านไหนที่อาจจะเคยพบเจอกับปุญตัวจริงแล้ว และอาจจะได้ดูดวงแก้กรรมกับปุญหรือการสักลายมือนะคะ วันนี้มีสิ่งดีๆมามอบให้ก็คืออยากแนะนำนะคะ ท่านไหนที่เกิดวันศุกร์หรือเกิดวันอังคารนะคะ สองวันนี้นะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ว่าเป็นคนเก่งนักคิดนักวางแผนนักจัดการหัวนักธุรกิจนะคะเราทำอะไรก็เรียกเป็นคนเก่งทำอะไรดีสำเร็จหมด แต่คนที่เกิดสองวันนี้ค่ะมักจะมีข้อเสียคือเรื่องของบริวาร มักจะถูกบริวารนะคะ ก็คือจะเหนื่อยกับบริวารนะคะ ก็เป็นผู้ที่ คนภายนอกอาจจะมองดูเหมือนคนที่เกิดสองวันนี้เป็นคนที่แข็ง หรือเป็นคนที่น่ากลัว แต่ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วสองคนที่เกิดสองวันนี้ที่เกิดวันศุกร์กับวันอังคารนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะคะ จะรักครอบครัวรักบริวารนะคะ ก็เลยเป็นข้อเสีย เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ก็เลยเป็นข้อเสียทำให้มักจะถูกบริวารเอาเปรียบหรือ มิตรนะคะ ในการเรื่องของการหักหลังได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปุณก็แนะนำนะคะ อยากให้ท่านที่มีปัญหาในเรื่องของตำแหน่งนี้นะคะ เรื่องของการเงินกับเรื่องของบริวาร สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์และเกิดวันอังคารนะคะ ก็แนะนำให้ไหว้นะคะ พ่อตากสิน โดยการที่จุดธูปสามสิบหกดอก ขอขมากรรมกับองค์พ่อตากสินนะคะ ที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มีพ่อตากสินนะคะ แนะนำว่าตั้งจิตอธิษฐานถึงพ่อตากสิน วันนี้ จุดธูปสามสิบหกดอกเนาะ นะโมสามจบบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ท่องคาถาองค์พ่อตากสินก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยว่าวันนี้ลูกมาขอขมากรรมและขอถอนคำสาปแช่งต่อหน้าพ่อ หากลูกเคยเอาเงินของแผ่นดินมา หากลูกเคยทำร้ายแผ่นดินไว้ หากลูกเคยทำให้ใครเสียใจเรื่องของการเงิน หากลูกเคยสาปแช่งใครไว้เรื่องของการเงิน หากลูกเคยทำร้ายใครให้เสียใจเจ็บช้ำใจชอกช้ำใจไว้ตั้งแต่อดีตชาติหรือที่ผ่านๆมา วันนี้ลูกมาขอขมากรรมและขอถอนคำสาปแช่งต่อหน้าพ่อ ขอพ่ออโหสิกรรมยกโทษเปิดทางให้ด้วย แล้วเล่าปัจจุบันค่ะว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ มีที่ถีชีวิตคืออะไร มีความทุกข์ใจเรื่องของบริวารเรื่องของการเงินอย่างไรให้บอกไปนะ สุดท้ายให้บอกไปว่าต่อไปนี้ขอให้ลูกทำอะไรก็ขอให้ได้รับแต่ความยุติธรรม ทำอะไรก็ขอให้พบเจอแต่ความสำเร็จมีบริวารมีมิตรคอยเกื้อหนุนนะคะ เพราะว่าสองคนที่เกิด ส่วนมากนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์กับวันอังคารเนาะ มักจะไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมกับเรื่องของบริวาร กับเรื่องของมิตร เรื่องของการเงินสักเท่าไหร่นะ ก็อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ ในการแนะนำนะคะ ในการเรื่องของการไหว้พ่อตากสินการแก้กรรม สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์และวันอังคาร และวันอื่นๆสามารถทำได้ไหม ทำได้ค่ะ หากว่าดวงของท่านมีตำแหน่งเรื่องของดาวศุกร์และดาวอังคารนะคะ ที่มาเกี่ยวโยงกับตำแหน่งเรื่องของการเงินหรือเรื่องของบริวารนะคะ อันนี้ต้องมาแนะนำแนะนำให้มาดูดวง มาพบเจอนะคะ หมอปุณหมอฮิมได้ค่ะ เพื่อได้เช็คดูว่าดวงท่านต้องไหว้ขอขมากรรมสิ่งไหนเนาะ ก็การขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งนะคะ เราสามารถทำได้เดือนละหนึ่งครั้งหรืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ จนกว่าเราจะรู้สึกสบายใจนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากนะคะ ฝากไว้ในสำหรับเรื่องของการขอขมากรรมในตำแหน่งเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของบริวารนะ การแก้กรรมกับพ่อตากสินนะคะ สำหรับตัวหมอปุญเองก็ยึดหลัก นะคะพ่อตากสินมหาราชนะคะ พ่อท่านคือเอ่อเขาเรียกว่านักกอบกู้นะคะ หรือศาสตร์ของตัวหมอปุญเองเนาะ อันนี้ก็ขอวงเล็บนะคะ อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล เพราะแต่ละบุคคล การแก้หรือการทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ซึ่งก็แตกต่างกันไปนะคะ ก็อยู่ที่ความเชื่อเนาะ ก็ฝากไว้ ใครที่เชื่อใครที่ติดตาม ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ตั้งใจทำในสิ่งที่หมอปุญแนะนำก็ขอให้ สำเร็จทุกสิ่งทุกประการค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ